อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้แต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่คนเดียวลำพังแบกความหวังนั้นไว้ไม่นานในใจคงจะร้า สลายดวงใจช่วยกันฟันฝ่าหันหน้ากันมาแล้วร่วมใจ หลายๆกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันไป ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จะไปดวงดาวอาจจะไกลเกินไป หากเรานั้นคิดไว้คนเดียว อาจจะเจอทางไกลอาจจะดูคดเคี้ยวหากเดินไปคนเดียวจะหลงทางถ้าแม้มีเราช่วยกันทุกอย่างถึงแม้ทางไกลก็ไม่กลัว แม้บางทีทางนั้นจะมืดมัวอีกน้อยมือเราจับกันไว้ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันไป ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
นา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 เนี่ย
นะ
นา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 
นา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 
นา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 อย่างนี้ใช่ไหม
แต่เขาร้องตัวบนเนี่ยใช่ไหม
อ่ะเหรอ นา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 
นะ
นา นา
นานา
นานานา
อ่ะ
นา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 
ยิ่งสูงอะยิ่งแบบต้องอย่าแรงมาก
เออ
งั้นมันจะร็อกไปหน่อย
คุมเดี๋ยวมันโดด
อย่าร็อกอย่าร็อกเลยนะไม่เอาร็อกเลย
ไม่ลอกเลยใช่ไหมครับ
ไม่ร็อกเลยป๊อปเลย dance เลย
แต่โอเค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 
แต่ดีรวมๆดีมากขนาด
เลิศ รวมๆดีมาก
วิ่งเวิ่งยัง
กระโดดเสียงไม่แกว่งเลยไฮโซมาก
จริงเหรอฮะ
วิ่งเสียงไม่แกว่งเลย
แน่นอน
ดี ดีมากเลยครับ
แต่เหนื่อยมาก
ถึงว่าจริงเอาอย่างนี้นะ
แต่หน้าดูรู้สึกไม่เหนื่อยเลยนะ
นะครับ
นี่
อย่างพี่นัทเนี่ยหน้ายังดูเหนื่อย
ถึงเวลาจริงเนี่ยก่อนขึ้นเวทีวิ่งก่อนเลย
แต่เราหน้าดูไม่เหนื่อย
warm ให้มันแบบอยู่ตัวหน่อยนึงอะไรเงี้ยมีป่ะ มีสามารถไม่ได้นะ
มันต้องแต่งหน้าแล้วนะครับวิ่งมากแล้วเหงื่อ
เหงื่อมันแตก
ไม่หมายถึงว่าก่อนขึ้นนะไม่ได้นะ
แต่คืออยู่ในบ้านมันก็วิ่งร้องตลอดมันก็เลยชินแล้วครับ
แต่ถ้า เขากระโดดร้องกับครูเจตลอดอยู่แล้วไงกระโดดวิ่งไปวิ่งมาแต่โอเคดี
ดีละ ดีละดีละ เอาให้อยู่เลย
พอมาอยู่อย่างนี้แล้วเสียงไม่
ใช่
แกว่งเลยไฮโซมากๆ
เนี่ยได้ผลได้ผล